สวัสดีครับวันนี้กับผมเป็นตัวแทนของอาชีวะปัตตานีในแผนกอาหารและโภชนาการในอาหารท้องถิ่นสวัสดีครับกล้าเชื่ออะไรครับ
กะนามอกะเซาดะปะจู เป็นลูกเจ้าของร้าน อันนี้คือเป็นรุ่นที่สอง
บอกที่มาที่ไปของร้านหน่อยครับ
ที่มาที่ไปยอเดิมคือยายขายอยู่แล้ว อันนี้สืบทอดมาแต่ปีสูตรนี้คือสูตรของแม่
ที่มาของไก่กอและมาจากไหนอะครับ
ไก่กอและยอ ยังไงอ่ะ เหมือนสืบทอดกันมา เหมือนอาหารพื้นถิ่นของที่นี่แล้วก็ลองมาขายดูก็ ที่ขึ้นชื่อก็เฉพาะ จะมีงานมหกรรม ก็เลยขึ้นชื่อมาแรกๆไม่มีคนรู้จักไก่กอและ
แล้วคำชื่อของกอและมันมาจากคำว่าอะไรครับ
ยอเนี่ย ถ้าไม่มีไม้อย่างเงี้ย มันจะเหมือนเรือ เรือถ้าอยู่ในน้ำมันจะกอและใช่ไหม มันก็เหมือนไก่เหมือนกัน ถ้าเราไม่ตั้งไม้มันจะกอและเนี่ย มันคือกอและ
แล้วส่วนผสมมีอะไรบ้างอะครับ
ส่วนผสมของน้ำแกงนะ น้ำแกงก็จะมีหัวกะทิ เน้นเลยคือหัวกะทิของร้านค่ะนะก็มีพริกแดง หอมกระเทียม กะปิแล้วก็เม็ดผักชีแล้วก็ปั่นรวมกันแล้วก็เคี่ยว ให้ได้3 ชั่วโมง ไม่มีแป้งผสม
Hari ni kita nak mari tanya วิธีการทำไก่กอเละ buat แบบนั้นkak?
Hok gapo hok kuah ke hok air?
Hok air dengan kuah. Dua-dua
Hok kuah ni kita ambil หัวกะทิ
หัวกะทิ
Lepas tu mai ผสมเครื่องแกง hok royak saat ni lah.
อ่า
Lepas tu mari เคี่ยวให้ได้3 ชั่วโมง
อ๋อ
ต้องใช้ไฟapa ไม้ฟืนอ่ะ
ไม้ฟืน
ไม้ฟืนถึงจะอร่อย ตัวของไก่นี่เราเอาไก่ทั้งตัวเลยแล้วก็มาชำแหละเอง
อ๋อมาชำแหละเอง
แล้วก็ชำแหละเสร็จแล้วก็เอาไปต้ม
อืม
ต้มใส่น้ำเกลือนิดนึงต้มประมาณ 80% เลย
80%
แล้วก็มาชุบน้ำแกงให้ได้ ให้เข้าเนื้อ
อ๋อทั่วถึง
แต่พี่ต้องย่างแบบ3 รอบ
อ๋อ3 รอบอ๋อ
แล้วก็พร้อมขาย
พร้อมขายเลย
แล้วก็ไก่นี้ถ้าจะให้อร่อยต้องไก่สด ห้ามเอาไก่กล่องอ่ะไม่อร่อย แล้วก็เรามาชำแหละเองเอาทุกส่วน ที่ขายดีสุดคือน่อง แล้วก็พวกกระดูก ถ้าคนจีนจะกินน่อง ถ้าอิสลามก็จะกินพวกกระดูกพวกอกนะ ถ้าขายดีสุดคือมีหอยมีปลาด้วย
น่าทานมากครับขอบคุณครับ
ไก่กอและอร่อยอร่อยค่ะ